รู้หรือไม่อาร์เซนอลเตรียมปรับทีมใหม่โละ7นักเตะซัมเมอร์นี้ สื่อดังของประเทศอังกฤษนะครับได้ออกมารายงานว่าทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเตรียมปล่อยนักเตะทั้งหมด 7 คนออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ เพื่อผ่าตัดปรับทีมนะครับไว้สู้ศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าหรือฤดูกาล 2025 ถึง 2026 ทีมของมิเกล อาร์เตต้านะครับจะได้รับเงินมหาศาลเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับทีมนะครับโดยเฉพาะกองหน้าที่มีอเล็กซานเดอร์ อิซักของนิวคาสเซิลนะครับและเบนจามินเซสโกของอาร์เบไลซิกเป็นเป้าหมายสำคัญในการล่าตัวในฤดูกาลหน้า ส่วนผู้เล่นที่อยู่ในข่ายการปล่อยตัวครับได้แก่ราฮิมสเตอร์ลิงแนวรุกที่ถูกยืมมาครับจะถูกส่งคืนให้กับต้นสังกัดอย่างเชลซี หรือจะเป็นผู้รักษาประตูเนโต้นะครับที่ยืมมาจากบอร์นมัธก็จะถูกคืนให้กับต้นสังกัดเช่นกัน ด้านโทมัสปาเตนะครับจอร์จินโยและคีแรนเทียนี่นะครับจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์และจะถูกปล่อยตัวออกจากทีม ขณะที่อเล็กซานเดอร์ชินเชนโกนะครับและยาคูบคิวิออนครับ2ฟูลแบ็กนะครับจะถูกขายออกจากทีมอาร์เซนอลก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลจะสามารถปรับทีมไปตามแผนของมิเกลอาร์เตต้าได้หรือไม่